หุ้น OUST หรือ Ouster Inc. เป็นบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรม LiDAR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เลเซอร์ตรวจจับระยะทาง และสร้างภาพสามมิติของสิ่งแวดล้อมรอบตัว คล้ายกับตาของรถยนต์ไร้คนขับ หุ่นยนต์ หรือระบบอัตโนมัติอัจฉริยะต่างๆ สรุปภาพรวมธุรกิจของ OUST ธุรกิจหลัก Ouster ออกแบบและจำหน่ายเซ็นเซอร์ดิจิตอล LiDAR ซึ่งใช้เทคโนโลยี CMOS เหมือนชิปกล้อง ทำให้สามารถผลิตเซ็นเซอร์ราคาถูกลง มีขนาดเล็กและทนทานกว่าแบบดั้งเดิม อุตสาหกรรม ยานยนต์ หรือ Automotive เช่น ADAS EV Robot Taxi หุ่นยนต์อุตสาหกรรมและหุ่นยนต์บริการ โครงสร้างพื้นฐานอัจฉริยะ เช่น กล้องจราจร ระบบความปลอดภัย การใช้งานด้านความปลอดภัยและทหาร ลูกค้าหลัก บริษัทพัฒนารถยนต์ไร้คนขับ บริษัทหุ่นยนต์ เมืองอัจฉริยะหรือ Smart Cities หน่วยงานทหารและความมั่นคง จุดเด่นของบริษัท เน้นเทคโนโลยีดิจิตอล100%ต่างจากคู่แข่งหลายรายที่ยังใช้แบบกลไก บริษัทใช้สถาปัตยกรรมดิจิตอลเต็มรูปแบบทำให้สามารถปรับสเกลได้ง่าย ราคาถูกลง และมีmargin ที่ดีขึ้นในอนาคต ควบรวมธุรกิจกับ Velodyne LiDAR หรือ VLDR ในปี 2023 ทำให้ OUST กลายเป็นหนึ่งในผู้นำตลาดที่มีสิทธิบัตรมากกว่า 200 ฉบับ และมีฐานลูกค้าครอบคลุมทุก segment รายได้และการทำกำไร รายได้เติบโตจากการขยายตลาดไปยังหลายอุตสาหกรรม ยังไม่มีกำไรสุทธิ แต่บริษัทพยายามควบคุมต้นทุน และคาดว่าจะ break even ได้ในช่วงปี 2025 ถึง 2026 หากการใช้งาน LiDAR ในภาคอุตสาหกรรมและยานยนต์เพิ่มขึ้น Gross Margin Q1 2024 ประมาณ 30-35%โดยมุ่งเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 50%ในอนาคต จากการผลิตที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และต้นทุนที่ลดลง แนวโน้มและโอกาสในอนาคต ตลาด LiDAR คาดว่าจะเติบโตต่อเนื่องจาก รถยนต์ไร้คนขับ หุ่นยนต์ส่งของ หรือหุ่นยนต์ในคลังสินค้า เมืองอัจฉริยะที่ใช้เซ็นเซอร์ LiDAR ในการวิเคราะห์จราจร หรือความปลอดภัย OUST มีแผนจะเจาะตลาดที่ไม่ใช่รถยนต์เป็นหลักในระยะสั้น เพื่อเลี่ยงการแข่งขันรุนแรงใน EV และ Robot Taxi